ใครไม่รู้นะทุกคน สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค jungle Too นะครับ ทุกคนผมไปพบกับลุงชัยมานะ แล้วลุงชัยบอกว่าให้ผมเดินทางขึ้นมาบนเขานะครับ เพื่อไปพบท่านท่านหนึ่งนะ ท่านผู้นั้นรอพบผมอยู่นะครับ คือผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าท่านผู้นั้นคือใครนะทุกคน คือลุงชัยบอกว่าให้ผมขึ้นไปนะครับ ท่านรอพบผมอยู่นะ ก็เดินทางมาได้พักหนึ่งแล้วนะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนไปกันเลยครับ นี่นะครับ เนี่ยทุกคน ชัยบอกว่าให้ผม เดินขึ้นมานะ มารอท่านท่านหนึ่งนะ ให้มาพบท่านท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ลุงชัยบอกผมมานะ ผมเลย เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่า ท่านผู้นั้นที่ลุงชัยบอกเป็นใครนะทุกคน ลุงชัยบอกผมมาผมก็มาเลยนะครับ ลุงชัยก็ <coughs> บอกที่ นัดหมายไว้ผมแล้วนะทุกคน คืออยู่ ใกล้ๆ ใกล้ๆลำธารนะครับ ตรงนั้นนะ คือลุงชัยบอกที่ให้ผมนะที่เขารอผมอยู่นะ ผมก็จะไปหาท่านนะ ลุงชัยบอกมาคร่าวๆว่าอยู่ข้างบน เขาเดินไปเรื่อยๆนะทุกคน ผมกลัวว่าผมจะไม่เจอท่านนะ ทุกคน ทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเนี่ยทุกคน เสียงเหมือนคนเดินนะครับ เสียงเหยียบใบไม้นะครับ ดังชวบชวบนะครับผม มีเสียงคนเดินเหยียบใบไม้นะทุกคน เดินทางต่อนะครับ ทำไมผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะ นะทุกคน วังเวงมากเลยนะ ผมมาคนเดียวนะ จะเจอท่านหรือเปล่านะทุกคน เอ้า อุ้ย
เจ้า เจ้าเป็นใคร
ผมเป็นชาวบ้านครับ
เจ้าทำอะไร
ผมขึ้นมาเที่ยวป่าครับ
เจ้าไม่กลัวหรือไง เจ้าไม่กลัวป่าหรือไง
ผมกลัวครับ แต่คือผมต้องมานะ
ตรงนี้
ท่านเป็นใครเนี่ย
เจ้าไม่รู้หรอก
คน มันจะเป็นเพชฌฆาตนะ ผมดูจากทรงแล้วนะ จากน้ำเสียงนะครับ ต้องถอยกันนะ ผมมาคนเดียว ผมต้องถอยนะทุกคน เฮ้ย
ข้าว่านะ เจ้าเนี่ยลนหาที่ตาย
ท่านทำอะไรผม
เจ้าเจอแร่ข้าเลยเถอะ
อุ้ย ท่าน
เจ้า เจ้าคิดว่าที่นี่มีสวนเด็กเล่นหรือไง
ท่าน คือผมมาดีนะท่าน
ไหน ความดีของเจ้า เจ้า
ท่านจะทำอะไรผม
เจ้าอยากรู้ไหมล่ะ เจ้าก็เดินเข้ามาสิ
ผมเดินเข้าไปเหรอ ทุกคนขอให้ผมเดินเข้าไปนะ ผมไม่กล้านะผมต้องถอยอย่างเดียวนะทุกคน ต้องถอยกันนะทุกคน ทุกคน คือ เขาตามผมมาอีกแล้วนะทุกคนเพชฌฆาต มั่งนะ เขาต้องการอะไรผมไม่รู้นะทุกคน
เจ้าเป็นใคร
ผมก็ เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแหละครับ ท่าน
นี่เจ้าสิพอด
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
จะมารังแกมนุษย์แถว ที่ของข้าเหรือ
ท่านเป็นใคร
เฮ้ยท่านใครเนี่ย
ข้าคือท่านเพชร
ท่านจะทำอะไรข้า ท่านออกไว้ ท่านไม่เกี่ยว
เจ้าจะมารังแกคนของข้าหรือไง นี่คือมนุษย์ของข้า
ทุกคน คือ ใครไม่รู้นะทุกคน
ท่านอย่า
เฮ้ย
ข้ากลัวท่าน
แกจะทำคนของข้าหรือ
ท่านอย่าทำอย่างนี้
แกลงหนีไปหนีไปเร็ว ข้าจะปล่อยเจ้าไป เจ้าอย่าได้กลับมานี่อีก
เฮ้ย ทุกคนเพชฌฆาตถูกไล่ไปแล้วนะ คือ
นี่หนุ่มเองเป็นไงบ้าง
อ๋อผม สบายดีครับ
ข้าไล่ไปเองแล้วไอ้หนุ่ม
ผมใจท่านมากนะ
เองไม่ต้องกลัวข้า
ท่านเป็นใครเนี่ย
ข้าไม่ทำร้ายคนที่เป็นคนดีหรอก
ท่านเป็นใครเนี่ย
ข้าเป็นเพื่อนของลุงชัย
อ๋อ ทุกคน คือท่านผู้นี้นะ
เองตามมานั่งกับข้านี่ก่อน เองไม่ต้องกลัวข้าหรอก ข้าจะเล่าเรื่องให้เกี่ยวกับไอ้ชัย แกขึ้นทุกปีเลยนะไอ้เราเนี่ย แล้วเจ้าเป็นไงมาไงเนี่ยถึงได้เข้ามาในป่าลึกขนาดนี้
ผมมา ตามคำพูดลุงชัยอะลุงชัยบอกว่าให้ผม มาพบท่าน
ท่านเพชรหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะใช่นะครับเขาบอกเป็นเพื่อนเขานะ
ถ้าฉะนั้นก็น่าจะเป็นข้านี่แหละ
ส่วน
แล้ว ไอ้ชายเขาสั่งเองมาว่ายังไงอะ
เขาบอกว่าให้ผมอะมาพบท่าน
เพื่อมาทำความรู้จักกับข้าใช่ไหม หรือว่าอยากจะมาเป็นศิษย์ข้าหรืออะไรหรือเปล่า
ทุกคน นี่คือท่านที่ ลุงชัยบอกผมมานะครับ ที่ท่านชัยบอกมานะว่า ท่านผู้นี้คือสหายเขานะ เขาบอกผมมานะคือ สหายเก่าเขานะ คือท่านเองใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ท่านชื่ออะไรนะ
ข้าชื่อท่านเพชร
อ๋อท่านชื่อท่านเพชร
ใช่
อ๋อตาของท่านนี่อ๋อเป็นเพชรเลยนะเนี่ย
เป็นเพชร ใช่เหลือข้างเดียว ข้าเนี่ยไม่สามารถเปิดหน้าให้ใครเห็นได้หรอก ใบหน้าข้าได้พังไปในสมัยสงคราม
ก็คือท่านเป็นเพื่อนกับลุงชัยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
ก็ลุงชัยเนี่ยในสมัยสงครามที่ยังเป็นเพื่อนกับข้าเนี่ยรบกันเนี่ยนะ ข้าเกือบตายแล้วตอนโดนระเบิดด้วยมีดด้วย แต่ว่าไอ้แกเนี่ย ช่วยข้าเอาไว้ รอดมาถึงทุกวันนี้เลย แต่ตัวข้าเนี่ยก็พอจะมีอาคมอยู่เล็กน้อย เจ้าเพชฌฆาตที่ข้าไล่ไปเมื่อกี้เพราะอาคมของข้าด้วย ส่วนหนึ่งแต่เองต้องกลัว
ท่านเพชร
เฮ้ยท่าน มันยังไม่เข็ดอ่ะท่าน
พวกข้าจะกลับมาไหม
เจ้าจะเล่นกับข้าจริงใช่ไหม
ข้าจะพาพวกข้ามา เจ้าเจอดีนะ
เจ้าจะเล่นกับข้าจริงใช่ไหม เดี๋ยวข้า
คน มันกลับมาอีกแล้วนะทุกคน เพชฌฆาตนะครับ
เองไม่ต้องกลัวเดี๋ยวข้าจะคอยปกป้องเองไว้
เนี่ยทุกคนผมได้มารู้จักกับ ท่านเพชรนะ
ข้าไล่มันไปเองแล้ว
คือคนที่ผมตามหาอยู่นั่นเองนะครับทุกคน ผมได้มาพบท่านแล้วนะครับ
ครับ
อ่า
ตั้งแต่ผมรู้จักลุงชัยมาผมไม่เคยเจอท่านเลยนะท่านเพิ่งมาใช่ไหมท่านเพิ่งกลับมาใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
คือข้าเนี่ยได้อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นแถวนี้แหละ แต่ที่ข้าอยู่เนี่ยมันไม่เหมือน ที่แถวนี้ ที่ข้าอยู่เนี่ยคืออากาศอะไรมันจะอั้นกว่าถ้าคนปกติไม่มีของในตัวเนี่ยไปเนี่ยมันจะอึดอัด
อืม
อ่า
อืมไม่เหมือนที่ผมอยู่ใช่ไหมท่าน
ใช่
อ๋อ
แต่เองอยู่กับที่ข้าอยู่อะเองมาอยู่กับที่เองลองมาอยู่ที่ที่ข้าอยู่อะเองจะรู้สึกได้เลยว่าอึดอัดอั้นอั้นหายใจไม่ค่อยออก เพราะว่าที่ข้าอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่แรงไม่เหมือนที่ที่ ป่าดิบชื้นทั่วๆไป
แต่ว่า เดี๋ยวนี้เป็นไรไม่รู้อะท่านพวกเพชฌฆาตชอบออกมา
ใช่ช่วงนี้มันออกอาละวาดจับผู้คนไปบ้างอะไรบ้าง อ่า
คือน้องผมก็ โดนตามอยู่เนี่ยท่าน
อ่า
ผมก็ไม่รู้จะช่วยน้องยังไงเนี่ย
ข้าพอจะช่วยได้แต่สาเหตุมันเป็นยังไงอะ
ผมก็ไม่แน่ใจอะท่านเหมือนจะเป็นเรื่องของอดีตเนี่ย
อ๋อ
ผมก็เลยต้องมาพบท่าน ลุงชัยบอกให้ผมมาพบท่านผมก็เลยมาพบท่าน
อ่า เหมือนโดนของมาแต่ชาติก่อนใช่ไหม
น่าจะ น่าจะใช่นะครับท่านก็คือเพชฌฆาตเขา แค้นมากเลยนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเองไม่ต้องกลัว รอบหน้าเองมาหาข้าเดี๋ยวข้าจะให้ของ ของดี กลับไป ป้องตัวเอง
ครับ
เออ
แล้วท่านอาศัยอยู่ที่ไหนกันนะ
ข้าอาศัยอยู่ฝั่งของ ป่าดิบชื้น
ก็คือ ท่านไปแล้วท่านก็กลับใช่ไหมท่าน
ใช่เดี๋ยวข้าก็กลับแล้วเพราะว่าที่ข้ามาเนี่ยข้ารู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมไง มันมาฟ้องข้า จนข้าต้องเดินออกมา เรามาเห็นเอง โดนเพชฌฆาตไล่ และข้าได้เข้ามาช่วยเองไว้ ถ้าไม่มีข้าเมื่อกี้เองอาจจะถูกจับไปเป็นเฉลยก็ได้นะ
อืมครับผม
เออ
ถ้าไม่ได้ท่านนี้ผมแย่เลยนะทุกคน คือ ได้ท่านเพชรมาช่วยไล่นะครับทุกคนคือ ท่านพอจะมีของอยู่นะแต่ว่าผมไม่มีอะไรเลยนะทุกคนผมเป็นคนธรรมดานะ ผมก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเพชฌฆาตได้นะทุกคน ผมว่าต้องขอบคุณท่านนะครับที่ช่วยผมนะ ผม ก็ อืม แล้ว ลุงชัยท่านได้มาเจอลุงชัยบ้างไหม
ลุงชัยช่วงนี้ข้ายังไม่ได้เห็นเลย ก็พักหนึ่งแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
เออ ข้านี่ก็คิดถึงมันแย่เหมือนกันไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม
และไอเด็กที่เองบอกว่าโดนของสายมนต์เนี่ย เองจะพามาวันไหนหรือ ข้าจะได้เตรียมของหรือไม่ก็ อะไรไว้ให้เอง
คือผมยัง ไม่เจอตัวน้องเลยนะครับแต่ว่า
อ่า
ผมว่าถ้าผมเจอแล้วผมจะพามาหาท่านนะ
ได้เลย
ท่าน
ข้าจะรักษาให้
ท่านเดี๋ยว ผมมาเข้าห้องน้ำ
ได้ได้
เนี่ยครับทุกคน โชคดีมากเลยนะครับที่ผมได้รู้จักกับท่านเพชรนะทุกคน คือท่านบอกว่าให้ผมมารอบหน้าเดี๋ยวท่านจะให้ของ เพื่อปกป้องเอาไว้ปกป้องตัวเองนะ <coughs> แล้ว ท่านจะไปแล้วใช่ไหมท่าน
ใช่ข้าหมดธุระตรงนี้แล้ว
อ๋อ
ข้ามาช่วยเองได้เพียงเท่านี้
อ๋อ
แต่รอบหน้าเองมา เดี๋ยวข้าจะให้ของดีของขลังเองกลับไปติดตัว
อืม
เองไม่ต้องห่วง
ครับท่านเพชร
เออ
โอ้แต่ผมไม่ได้ท่านนี่ผมแย่นะทุกคน
งั้นเดี๋ยวข้าเดินทางกลับก่อนละกัน
โอเคครับท่านไว้เจอกันครับ
เออเออเออ
ท่าน สวัสดีครับ นะทุกคน ท่านเพชรได้ เดินทาง กลับแล้วนะทุกคน คือท่านบอกว่าท่านอยู่ ในป่าดิบชื้นนะครับท่านอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นนะทุกคน ผมบอกเลยนะป่าดิบชื้นนี่โหดจริงนะทุกคน ที่ผมฟังเขาพูดมาก็คือเขาไม่น่าจะโกหกนะครับ ผมดูจากลักษณะเขาแล้วท่าทางเขานะครับเขาเป็นคนแบบ พูดจริงทำจริงนะคนนี้นะครับ ทุกคนผมก็ได้ มาเจอ คนที่ลุงชัยบอกให้ผมมาพบแล้วนะ คือ เขาอาจจะ ช่วยเหลือเราได้นะทุกคนคือท่านผู้นี้อาจจะ ช่วยเหลือเราได้นะ เมื่อยาม ที่เราลำบากนะทุกคน แต่เมื่อกี้ท่านออกมาแบบผมก็ไม่รู้เลยนะทุกคนคือ ผมแม่ง ท่านออกมาแบบ ปุ๊บเลยนะแล้วก็ท่านก็ ชี้ใส่เพชฌฆาตเลยนะครับ แล้วท่านก็ไปใกล้ๆนะ เหมือนท่านจะ ให้ เพชฌฆาต เจอตาเขานะครับแล้วก็ เพชฌฆาตก็ ล้มเลยนะทุกคน เมื่อเจอตาท่านเพชรนะเพชฌฆาตก็ล้มเลยนะ แล้วก็ท่านเพชรก็ จัดการเพชฌฆาตนะครับ คือผมบอกนะ ว่าคนนี้เขาไม่ธรรมดานะทุกคน ท่านนี้กับลุงชัยนี้ สองคนนี้นี่ ไม่ธรรมดานะทุกคนผมบอกเลยนะครับ จริงๆแล้วท่านสองคนนี้คือใครกันแน่นะทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ ต้องขอตัวเดินทางกลับก่อนนะทุกคน ก็คือผมได้มาเจอท่านแล้วนะ โอเคผมว่าได้ทำความรู้จักท่านแล้วนะครับทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ ต้องเดินทางอีกไกลเลยนะทุกคน ผมกลัวจะเจอพวกเพชฌฆาตเหมือนกันนะ ผมต้องรีบเดินเลยนะทุกคน ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ครับทุกคนผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ขอตัว กลับบ้านก่อนนะ